You're listening to Irradiance Solar Podcast.
วันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนบนโลกของเรา และหลายๆคนก็คงรู้จักกันดี นั่นก็คือ ซี เอฟ โอ หรือ Carbon Footprint for Organization ที่คนไทยเรียกกันว่า Carbon Footprint หรือฉลากลดภาวะโลกร้อนนั่นแหละครับ สวัสดีครับ พบกับ Irradiance Solar Podcast อีกครั้งนะครับ พบกับผมฤทธิ์ครับ
ปาร์ตี้ค่ะ ซึ่ง carbon footprint ที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ เป็น carbon footprint ของผลิตภัณฑ์ ก็คือหมายถึงเครื่องหมายที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ได้ผ่านการประเมินปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการการผลิตต่างๆ ที่มีรูปแบบฉลากติดอยู่กับผลิตภัณฑ์ และไม่ได้มีเกณฑ์วัดตายตัวนะคะ ว่าอุตสาหกรรมนี้จะต้องมีกระบวนการการผลิตสินค้าชิ้นนี้ ปล่อยก๊าซคาร์บอนสูงหรือต่ำกว่าเท่าไหร่ ง่ายๆก็คือไม่ได้มี cap ตั้งไว้นะคะ เพราะว่าโรงงานแต่ละโรงงานก็แบ่งออกเป็นหลายๆประเภทอุตสาหกรรม ปริมาณการปล่อยก๊าซออกมาไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าการที่ผู้บริโภคเลือกซื้อผลิตภัณฑ์หรือสินค้าชนิดใดก็ตาม ที่มีฉลาก carbon footprint และยิ่งมีปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนน้อยๆ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการช่วยกันรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนได้นะครับ และยังเป็นกลไกทางการตลาดได้ด้วยนะครับ เพราะยิ่งถ้าผู้บริโภคหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฉลาก carbon footprint ต่ำๆ อุตสาหกรรมหลายๆแห่งก็ต้องเร่งรีบในการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรหรือกรรมวิธีที่จะทำให้กระบวนการผลิตมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนให้น้อยที่สุด เพื่อให้ตอบโจทย์กับโลกในยุคปัจจุบันครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นมาโฟกัสที่ฉลาก carbon footprint กันดีกว่าค่ะ ฉลากที่ติดอยู่บนสินค้าค่ะ จะแจ้งให้ลูกค้าทราบว่ากระบวนการการผลิต การหาวัตถุดิบ การขนส่ง การใช้งาน และการกำจัดของเสีย มีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขที่โชว์บนฉลากก็มีผลต่อผู้บริโภคเป็นอย่างมากแน่นอนค่ะ แล้วมีรูปแบบการประเมินหรือการวัดปริมาณยังไงบ้างเหรอคะพี่ฤทธิ์
รูปแบบการประเมินที่สามารถขอรับฉลาก carbon footprint จากทางอบก.หรือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หนึ่งเลยเราจะต้องใช้การประเมิน carbon footprint ในปีปัจจุบันเทียบกับ base year ก็คือกิจการของคุณจะต้องมีปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนในปีล่าสุดลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละสองเมื่อเทียบกับ base year ครับสองก็คือค่า carbon footprint ของผลิตภัณฑ์ต้องต่ำกว่าหรือเทียบเท่ากับเกณฑ์มาตรฐานของกลุ่มผลิตภัณฑ์ประเภทนั้นๆ การประเมินเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับน้องปาร์ตี้
อืม โอเคค่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าประเมินเนี่ย ก็จะสามารถขึ้นทะเบียนขอรับเครื่องหมาย carbon footprint หรือฉลากเนี้ยไปติดบนผลิตภัณฑ์หรือจะสามารถนำไปใช้โปรโมตตามสื่อต่างๆได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
อืม ครับ
ถือว่าเป็นการ improve กิจการของเราไปอีกขั้นหนึ่งดูเท่มากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็จริงๆนะคะ นอกเหนือจาก carbon footprint ยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกันในตลาดโลก หลายๆประเทศเนี่ยเขาเริ่มหันมาใช้ carbon footprint กันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งเกาหลีค่ะ และเมื่อในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยเริ่มใช้นโยบายนี้แล้ว สินค้าไทยเราที่ส่งออกไปยังประเทศต่าง ๆ เหล่านี้ ก็อาจจะต้องติดฉลากคาร์บอนด้วย ไม่งั้นอาจจะติดขัดเรื่องของการส่งออกได้ค่ะ
อืมใช่ถูกต้องเลยครับ และข้อดีของ Carbon Footprint ไม่ได้มีแค่นี้ด้วยนะครับเพราะการวัดปริมาณการปล่อยก๊าซทุกปีแบบนี้
อืม
ยังสามารถทำให้ผู้ประกอบการตรวจสอบได้เลยว่า กระบวนการใดหรือเครื่องจักรใด มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนที่เพิ่มขึ้นทุกปี จะได้นำไปคำนวณต้นทุนการผลิต
ค่ะ
รวมถึงการปรับเปลี่ยนเครื่องจักร ยิ่งเป็นธุรกิจหรือโรงงานที่เข้าร่วมในตลาดหลักทรัพย์ ต้องตรวจวัดทุกปีอยู่แล้ว การปล่อยก๊าซน้อยลงทุกปีแบบนี้ ยิ่งส่งผลดีต่อธุรกิจของคุณมากขึ้นไปอีกครับ ไปทำการค้ากับธุรกิจต่างประเทศก็ง่ายขึ้น คู่แข่งก็ลดลงแน่นอนครับ
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะพี่ฤทธิ์ แล้วก็ถ้าพูดถึง benefit มาแล้วเนี่ย ลี่ขอแอบบอกคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เพิ่มเติมสักหน่อยค่ะ ว่าทางอบก.เนี่ยเขาบอกว่าสามารถนำฉลากตัวนี้นะคะ ไปยื่นให้กับทาง บี โอ ไอ หรือสำนักคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน
อืม
เพื่อยื่นขอใช้สิทธิพิเศษได้ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้นะคะ ทางอบก.กับทาง บี โอ ไอ เนี่ยเขากำลังร่างนโยบายนี้กันอยู่ ยังไม่มีข้อสรุปออกมาชัดเจนว่าจะเป็นสิทธิ์อะไร แต่ภายในปีหรือสองปีนี้แหละ มีข้อสรุปมาให้ฟังแน่นอน
แต่ใครที่อยากใช้พลังงานทดแทนนะตอนนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปมองหาที่ไหนไกลแล้วครับ พลังงานแสงอาทิตย์ในยุคนี้ถือว่าแมสแล้วก็มาแรงที่สุดแล้วครับ ยิ่งราคาตอนนี้ต่ำกว่าเมื่อก่อนมากๆนะครับ ย้ำว่ามากๆเลย ผมเลยอยากแนะนำให้หันมาใช้พลังงานโซลาร์เซลล์กันทุกอุตสาหกรรมโรงงานกันเลยครับถ้าใครฟังช่อง
ค่ะ
Irradiance Solar เป็นประจำอยู่แล้ว จะรู้ว่าข้อดีของโซลาร์เซลล์มีเยอะมากๆนะครับ และยิ่งติดโซลาร์เซลล์กับเราก็ยิ่งดีเลยครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ใน Irradiance Solar Podcast อี พี หน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ